สวัสดีผมสวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาดูอีกแปลงหนึ่งครับผมนี่ อันนี้ก็ น้ำก็ นี่แล้วครับไหลมาจากฝั่งนู้น นี่ครับในอีกแปลงหนึ่งนะครับผม ผมปิดไว้เมื่อวาน น่าจะ ไม่อยู่ อันนี้แม่ก็ เปิดให้มันไหลมาฝั่งนี้ครับ ดาวเมื่อเช้าผมไม่ได้ไปดูนะ ไปเอาจอไปครับ แบกจอบแบกเสียมไปทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนที่น้ำมันไหลฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าแม่เปิดไว้เยอะไหม ไปลงไป แม่ก็ปิดไว้แล้ว แม่ก็ปิดไว้แล้ว ผมก็เลยต้องมาปิดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ปิดไปอีกรอบหนึ่งครับผมทุกคน ไม่รู้จะอยู่ไม่อยู่ไม่รู้ ปิดอีกรอบหนึ่งครับผมทุกคน ปิดไว้ แม่ปิดไว้แหละ น่าจะพออยู่ เดี๋ยวไม่มีดิน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะดันน้ำให้ไปถึงนู้นเลยนะครับทุกคน นี่ผมเปิดไว้เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึง เนี่ยมันดันไปละ ไปลงไปดูหน่อย โอ้ น้ำเยอะมาก แม่ก็มาเปิดไว้ให้มันไหลไปนู่นละ ก็มาทำให้มันไหลไปนู่นละ ประมาณนี้ น้ำเยอะมากครับ โคตรเยอะครับทุกคน ดูฝั่งนู้น มันจะไหลมานี่ไหม น้ำมันเยอะ ไม่ไหลหรอก เดี๋ยวไปดูนู่นที่ผมปิดไว้ฝั่งนู้น เป็นไงบ้าง น้ำเต็มเต็มพื้นที่เลยนะครับ แต่นาด้านล่าง ตรงนี้น้ำเต็มเลย